การมีส่วนร่วมจริงๆแล้วเนี่ยมันถูกนิยามอย่างหลากหลายนะครับ อย่างเช่น ไวส์ ก็ได้นิยามตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับ มันคือการที่ผู้คนเข้ามาปะทะประสานมีส่วนร่วมกันใน สี่ มิติ ก็ประกอบไปด้วย สี่ อย่างในการพัฒนาก็คือร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแบ่งผลประโยชน์ แล้วก็ร่วมประเมินผลนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ในการร่วมตัดสินใจว่าอะไรคือการพัฒนาอะไรคือสิ่งที่เราพอใจ การมีส่วนร่วมในมิติที่สองนะครับ ก็คือการมีส่วนร่วมหลังจากที่เรานิยามแล้ว เราก็มาลงมือปฏิบัติการร่วมกันว่า แล้วเราจะเดินไปสู่จุดมุ่งหมายของการพัฒนาที่เป็น somewhere beyond the sea นะครับ นั้นอย่างไรด้วยวิธีไหนนะครับ แล้วก็อันที่สามเมื่อเราเดินไปถึงจุดจุดนั้นที่เป็นจุดที่เราเป็นจุดมุ่งหมายของการพัฒนาแล้ว เราจะกระจายผลประโยชน์ให้ยุติธรรม ให้เท่าเทียมและทั่วถึงกันอย่างไรนะครับ และสุดท้ายเราก็มาประเมินกันว่าสิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่นั้น มันเหมาะสมหรือยัง อะไรที่มันขาดตกบกพร่อง อะไรที่เราควรจะเติมเต็มไป ขณะที่สหประชาชาติก็พยายามนิยามคำว่าการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเช่นเดียวกันนะครับ ว่าการพัฒนาในนิยามของสหประชาชาติคืออะไรนะครับ สหประชาชาติบอกว่าการพัฒนาก็คือการสร้างโอกาสให้สมาชิกทุกคนนะครับ ของชุมชนของสังคมนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมช่วยเหลือนะครับ เข้ามามีอิทธิพลในการดำเนินการนะครับ ในกิจกรรมต่างๆ ในเกี่ยวข้องกับการพัฒนา เพื่อให้ตนเองนะครับ มีส่วนได้รับผลประโยชน์นะครับ ในการพัฒนาอย่างเท่าเทียมกัน อันนี้คือนิยามของ ยู เอ็น กลับมาดูในสังคมไทยนะครับ ท่านอาจารย์อาคินมองว่าการมีส่วนร่วมคือการที่ชุมชนสามารถดำเนินงานนะครับ การพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญนะครับ มันจะต้องสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน ผู้ที่มีส่วนได้เสียจากงานการพัฒนา อันนี้ก็คือคำนิยามหลักๆ คำนิยามใหญ่ๆของคำว่าการมีส่วนร่วมคืออะไรนะครับ สุดท้ายมันก็คืออะไรครับ มันก็คือการหลุดออกจากการ วางยุทธศาสตร์การพัฒนาแบบดั้งเดิมที่เคยตกอยู่ในมือของคนคนหนึ่งที่เราเรียกว่าเทคโนแครตกลายมาเป็นการวางยุทธศาสตร์การพัฒนาหรือเป้าหมายการพัฒนาวิธีการพัฒนาการกระจายผลประโยชน์การตรวจสอบผลประโยชน์จากการที่ทุกคนมาร่วมกันคิดร่วมกันทำนะครับ คำว่าการมีส่วนร่วมก็ถูกนิยามด้วยความหมายที่มันค่อนข้างจะเข้มข้นมากขึ้นนะครับองค์ประกอบที่หนึ่งนะครับก็คือการค้นหาปัญหาและความต้องการพูดง่ายๆมันก็คือการกำหนดนิยามว่าเป้าหมายของการพัฒนา เป้าหมายของการแก้ไขปัญหา เป้าหมายที่เราจะเดินไป หรือจุดมุ่งหมายของการพัฒนา ตรงนั้นคืออะไร ข้อที่สองก็คือพอเรารู้จุดมุ่งหมาย เราก็มาหาวิธีการที่เราจะไปให้ถึงจุดมุ่งหมายของการพัฒนา แต่ที่สำคัญคนก็ต้องมาร่วมกันคิดว่าในการเลือกแนวทางไปสู่เป้าหมายแต่ละอย่าง มันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน มีสิ่งที่ต้องได้ มีสิ่งที่ต้องเสียนะครับ แตกต่างกันไป เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ มันก็ไปสู่องค์ประกอบที่สามของการพัฒนาก็คือ การที่เราลงมือร่วมกันปฏิบัตินะครับการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติการคือองค์ประกอบอย่างที่สามนะครับที่ทุกคนจะต้องมาร่วมแรงหรือบางคนอาจจะมาร่วมจ่ายค่าใช้จ่ายบางคนอาจจะมาร่วมทำความรู้บางคนอาจจะมาร่วมเรื่องการให้ข้อมูลเพื่อให้การดำเนินการนั้นนะครับทุกคนมีส่วนร่วมในการปฏิบัติเมื่อทุกคนมีส่วนร่วมในการปฏิบัติสิ่งที่มันจะสะท้อนกลับมาคือเราจะรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของการพัฒนา และเราจะต้องได้รับผลประโยชน์จากการพัฒนาซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สี่ หลังจากการพัฒนาประสบความสำเร็จไปถึงตรงนั้นแล้วนะครับเราจะกระจายผลประโยชน์อย่างไรทุกคนที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาทุกคนที่เป็นผู้มีส่วนได้เสียก็จะต้องมาจัดแจงผลประโยชน์นะครับว่าการมีส่วนร่วมในการรับผลประโยชน์เนี่ยทำอย่างไรให้ได้เท่ากันทำอย่างไรให้มันกระจายซึ่งท้ายที่สุดเมื่อเราไปเดินถึงจุดมุ่งหมายเมื่อเรากระจายผลประโยชน์การประเมินนะครับว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนะครับเมื่อถอดบทเรียนถอดองค์ความรู้แล้วเนี่ยนะครับการประเมินผลของโครงการเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไรมาสะท้อนภาพอะไรบ้างมันมีจุดไหนควรจะนำไปพัฒนาต่อมันมีจุดไหนที่จะควรนำไปแก้ไขหรือมีจุดไหนนำไปให้คนอื่นใช้เป็นบทเรียนดังนั้นองค์ประกอบของการมีส่วนร่วมนะครับ มันก็คือการที่เราต้องทำห้าองค์ประกอบ คือคิด วางแผน ลงมือทำรับผลประโยชน์ แล้วก็ประเมินสิ่งที่เราทำปัจจัยเบื้องหลังนะครับมันคือ free will หรือในภาษาไทยเราเรียกว่าเจตจำนงเสรีนะครับถึงแม้ภาพปรากฏนะครับมันจะเห็นผู้คนมานั่งกันร่วมคิด แต่เราจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่าการที่ทุกคนมานั่งร่วมคิดร่วมยกมือเนี่ยมันเป็นเพราะทุกคนตั้งใจจะเข้ามาร่วมจริงๆหรือเกิดจากการเกณฑ์เข้าไปร่วมนะครับดังนั้นปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนและสังคมให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยนะครับมันคือสิ่งที่เราเรียกว่าเจตจำนงเสรีของผู้คนที่มีส่วนได้เสียเจตจำนงเสรีคืออะไรนะครับถ้าเราดูรูปภาพนะครับเจตจำนงเสรีก็คือฉันในฐานะปัจเจกที่มีความคิดมีความเคลื่อนไหวมีเจตจำนงที่ฉันจะเลือกทำนะครับอันนี้คือเราเรียกว่า ผู้ที่มีเจตจำนงเสรีเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันถูกสั่งให้ทำฉันทำอันนี้เพราะเขาสั่งให้ทำเนี่ยเราจะไม่เรียกว่าเจตจำนงเสรีเจตจำนงเสรีของผู้คนเนี่ยมันส่งผลต่อคุณภาพของการมีส่วนร่วมนะครับผ่านการให้ความหมายเชิงปฏิบัติการ เพราะฉะนั้นเจตจำนงเสรีเนี่ยมันสะท้อนความเชื่อมั่นในตนเองความอิสระในตนเองต่อการมีส่วนร่วมของผู้คนในชุมชนนะครับและเจตจำนงเสรีกับการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเนี่ยนะครับมันสัมพันธ์และมันสะท้อนกันได้อย่างไรนะครับเมื่อเอาเรื่องของเจตจำนงเสรีมา วิเคราะห์ห้าองค์ประกอบที่เป็นปรากฏการณ์ที่เห็นเป็นภาพลักษณ์ของการมีส่วนร่วมเราจะพบว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับแบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มด้วยกันการมีส่วนร่วมแบบที่หนึ่งครับการมีส่วนร่วมแบบบังคับหมายถึงเขาถูกบังคับให้เข้ามาร่วมกิจกรรมให้มาร่วมคิดให้มาร่วมทำให้มาร่วมปฏิบัติถึงแม้ภาพจะเป็นทุกคนมาช่วยร่วมกันพัฒนาสร้างสะพานแต่สะพานนี้ก็เป็นสะพานที่ทุกคนไม่ได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงเพราะทุกคนมาในฐานะที่ถูกบังคับการมีส่วนร่วมแบบที่สองครับก็คือการมีส่วนร่วมที่เราเรียกว่าการมีส่วนร่วมแบบชักนำนะครับการมีส่วนร่วมแบบชักนำเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นการมีส่วนร่วมแบบที่ รัฐบาลจัดให้มีนะครับจัดให้มีเพื่อให้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแต่การมีส่วนร่วมแบบนี้นะครับมันก็ไม่สะท้อนว่าแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่จัดตั้งหรือเป็นคนที่ต้องการเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริงนะครับต้องการภาพของการมีส่วนร่วมแต่ก็ไม่ได้เปิดให้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงตามเจตจำนงเสรีนะครับส่วนการมีส่วนร่วมแบบที่สามเนี่ยนะครับซึ่งเป็นการมีส่วนร่วมแบบสมบูรณ์เนี่ยนะครับซึ่งการมีส่วนร่วมในแบบที่สามเนี่ยนะครับเราเรียกว่าการส่วนร่วมแบบเป็นไปเองก็คือการรวมตัวกันของผู้คนนะครับเพื่อมาแก้ไขอะไรบางอย่างที่ตนเองคิดว่ามันสำคัญและมันมีผลกระทบต่อวิถีชีวิตของผู้คนแล้วก็ไม่มีใครบังคับเป็นการก่อรูปโดยธรรมชาติเราจะพบว่าการมีส่วนร่วมของผู้คนโดยเจตจำนงเสรีเนี่ยนะครับเมื่อวิเคราะห์ผ่านเรื่องของการ เป็นพลเมืองตื่นรู้เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าพลเมืองตื่นรู้เป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่การมีส่วนร่วม แบบที่เราเรียกว่าแบบที่สามก็คือแบบการมีส่วนร่วมแบบเป็นไปเองนะครับซึ่งมีการเป็นส่วนร่วมที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับคุณภาพของพลเมืองนะครับในแต่ละแบบเนี่ยนะครับก็จะนำไปสู่รูปแบบของการมีส่วนร่วมที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเรื่องของการมีส่วนร่วมเจตจำนงเสรีและพลเมืองมาวิเคราะห์ร่วมกันเนี่ยนะครับสิ่งที่มันจะทำให้การมีส่วนร่วมสมบูรณ์ที่สุดก็คือ เป็นสังคมที่ประกอบไปด้วยพลเมืองที่มุ่งเน้นความเป็นธรรมที่เข้ามามีส่วนร่วมภายใต้เจตจำนงเสรีที่กำหนดนิยามสิ่งที่ฉันจะเป็นแนวทางที่ฉันจะทำกิจกรรมที่ฉันจะลงมือปฏิบัติวิธีการแบ่งผลประโยชน์ที่ทุกคนจะได้รับและการประเมินผลที่ทุกคนเห็นด้วยกัน อันนี้คือสิ่งที่เราบอกว่าการมีส่วนร่วมแบบเป็นไปเองแล้วมันจะสมบูรณ์และมันจะมีการพัฒนา กรณีแรกที่ผมจะยกตัวอย่างก็คือกรณีศึกษาของป่าชุมชนนะครับการจัดการป่าไม้แบบเทคโนแครตก็คือกันคนออกไปจากป่าซะเพราะเมื่อไม่มีคนอยู่ในป่าป่ามันก็จะสมบูรณ์ป่ามันก็จะบริสุทธิ์ป่ามันก็จะคงอยู่ใช่ไหมครับการอนุรักษ์มันก็จะเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับผลมันปรากฏว่าไอ้วิธีคิดแบบนี้มันกระทบต่อผู้คนคนอยู่กับป่าได้ในฐานะที่คนกับป่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับถ้าคนทำลายป่าคนก็อยู่ไม่ได้ดังนั้นคนกับป่าจึงต้องพึ่งพาอาศัยกันและสร้างโมเดลที่เราเรียกว่าป่าชุมชนในฐานะการจัดการทรัพยากรเพื่ออนุรักษ์ป่าขึ้นนะครับ สกลนครถูกวางยุทธศาสตร์การพัฒนาบอกว่าไอ้ somewhere beyond the sea ที่สกลนครควรจะเดินไปนะครับมันควรจะเป็นแบบไหนอย่างเช่นสกลนครถูก นิยามว่าเป้าหมายของการพัฒนาคือรูปแบบของเมืองสามธรรมสามธรรมประกอบด้วยธรรมะ ธรรมชาติแล้วก็วัฒนธรรม ซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับมันทำให้สกลนครเนี่ยมันสูญเสียทรัพยากรคน ทรัพยากรบุคคลนะครับซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญออกไปยังพื้นที่อื่นๆเพราะจังหวัดนี้มันไม่ตอบโจทย์เขาเรียกมันไม่ตอบโจทย์การดำรงชีวิตของพวกเขาหนึ่งในปรากฏการณ์ที่คนเข้าไปมีส่วนร่วมเพื่อแย่งชิงการพัฒนาจังหวัดนี้ว่าควรจะเป็นจังหวัดแบบไหนให้หลุดออกจากเมืองสามธรรมสกลนครมหาพฤกษเวทเมืองรองเมืองการศึกษาเนี่ยนะครับก็คือการเสนอว่าสกลนครเนี่ยนะครับมีต้นทุนทางวัฒนธรรมมีต้นทุนทางภูมิปัญญามีผู้คนมีศิลปินมี crafter มีหัตถกรรมนะครับสิ่งที่เขาต้องการก็คือการต้องการให้เมืองสกลนครเนี่ยนะครับถูกพัฒนาไปในฐานะเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับที่ยกระดับทุนทางวัฒนธรรมทุนทางสังคมทุนทางภูมิปัญญาเป็น นวัตกรรมในการพัฒนาและดึงเศรษฐกิจเข้ามาให้กับจังหวัดนี้นะครับงานงานหนึ่งที่จัดขึ้นก็คืองานสกลนครจังชั่นนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือผู้คนในจังหวัดสกลนครเริ่มมองเห็นโอกาสและความเป็นไปได้เอาวัฒนธรรมเอาภูมิปัญญาเดิมมาร้อยเรียงใหม่และเสนอในฐานะของเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ไม่ใช่เมืองเกษตรกรรมไม่ใช่เมืองรองไม่ใช่เมืองสามธรรมกรณีกรณีหนึ่งที่ผมจะพูดก็คือกรณีกรุงโซลนะครับในประเทศเกาหลีใต้นะครับโครงการการพัฒนาที่ถูกพูดถึงนี่ก็คือการพัฒนาคลองชองเกซอนนะครับในคลองชองเกซอนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคลองโบราณเนี่ยนะครับจากคลองที่เคยสัญจรผ่านทางเรือเนี่ยนะครับก็มีการสร้างถนนนะครับทับคลองคลองเนี่ยนะครับก็กลายเป็นที่น้ำเน่านะครับกลายเป็นที่อยู่ของคนจรจัดนะครับกลายเป็นชุมชนแออัดกลายเป็นสลัมกลายเป็นแหล่งที่ไม่น่าอยู่มันมีโครงการพัฒนาคลองชองเกซอนขึ้น แต่การพัฒนาคลองชองเกซอนของเกาหลีใต้เนี่ยนะครับมันแตกต่างจากบ้านเรานิดนึงก็คือ มันเป็นการพัฒนาที่มีส่วนร่วมครับมันมีการบันทึกว่าในการพัฒนาคลองชองเกซอนเนี่ยนะครับมันมีการประชุมอย่างมีส่วนร่วมระหว่างผู้มีส่วนได้เสียมากกว่า สี่พันสามร้อย ครั้ง จนทำให้พื้นที่คลองชองเกซอนเนี่ยนะครับกลายมาเป็นพื้นที่ที่ทุกคน happy กับการพัฒนาเพราะทุกคนได้ออกแบบทุกคนได้ร่วมมือคิดทุกคนได้ร่วมมือทำแต่เราก็อาจจะตั้งคำถามต่อว่าแล้วเราในฐานะผู้ที่มีส่วนได้เสียในการพัฒนาเนี่ยนะครับ เราเป็นพลเมืองในระดับไหน เราเข้าไปมีส่วนร่วมเพราะเขาให้เรามีส่วนร่วมหรือเราพยายามอยากจะมีส่วนร่วมเพื่อแสวงหาสังคมที่มันดีกว่า เพราะอย่าลืมนะครับว่ารูปแบบของพลเมืองก็ส่งผลต่อการมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมก็ส่งผลต่อการพัฒนา วันนี้เมื่อเราเห็นการเชื่อมโยงระหว่างพลเมือง การมีส่วนร่วมการพัฒนาและคุณภาพชีวิตแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองครับ ว่าเราจะสื่อสาร ว่าเราจะพัฒนา เราจะยกระดับตัวเราเองขึ้นไปเป็นพลเมืองระดับไหน เพราะการเป็นพลเมืองในระดับไหน คือปัจจัยและเงื่อนไขสำคัญที่เราจะสร้างอนาคตร่วมกัน วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ